นี่กระเป๋าโทรศัพท์อยู่
สวัสดีครับวันนี้สายคุยไม่ลุยนานก็มาอยู่กันที่ คลองชมพูครับผม นี่ก็
อยากถ่าย
เป็นครั้งที่สองที่มาหาตกปลาที่นี่ครับผม
อยากถ่ายคลิปจังเลย
ก็ถ่ายสิครับเนี่ย กบภูมิครับผม แล้วก็เอาเพื่อนเบสมาด้วยครับวันนี้ นี่น้ำลงกว่าครั้งที่แล้วเยอะอยู่ครับ ก็ไม่รู้จะโดนหรือเปล่าเหมือนกัน เดี๋ยวรอติดตามครับผมว่าจะได้ไหม สายคุยไม่ลุยนาน โอ้โหไม่ทันถ่ายเลยอะกัดแบบจ้ำมาเลย เดี๋ยวไปตรงนู้นเดี๋ยวไปตรงนู้น เดี๋ยวไปตรงนู้น
โอ้โห
กระสูบน้อยครับ
โอ้
<laughs> ได้กระสูบน้อย
แตกแล้วครับแตกแล้วครับ
โดนเฉยเลย จะรอดเปล่าไม่รู้เบ็ดตำเหงือก
โอ้โหนี่ฮะ
กระสูบตัวน้อยนิดเดียวเองครับ แต่สีสันสวย
สีสวยสีสวยเกล็ดสวยมากเลยกระสูบเหมือนกระสูบทองเลย
เดี๋ ยว ปลดน้องก่อน เจ็บ
สุดยอดงามฮะ
นี่ฮะ
แตกแล้วครับแตกแล้วแต้มแรก เหลือ 3 หน่อ
กระสูบน้อย กิน เดี๋ยวปล่อยน้อง ยกเหยื่อปุ๊บปลากินเลยไม่ทันถ่ายเลย ปลดน้อง นี่ฮะ กระสูบ เฮ้ยดูสีมันอะ
กระสูบจุดเหรอ
กระสูบขีดนี่แหละดูสีกระสูบดิ
อ๋อ ไม่แต่สีสวยนะสีทองนะ
ไปไม่รอกันเลยนะ วังน้ำอย่างสวยแล้วครับ เพื่อนเบ็ดโดนครับ เพื่อนเบ็ดโดน เฮ้ย เฮ้ยตัวหู ไซส์
สวยใสสวย
ไซส์ บอกแล้วมือใหม่ไม่โคตรหมาน
ไม่เฮวเลย
เฮ้ยตัวโอ้โหตัว
ไม่แห้วนะครับผม ตัวไซส์สวยฮะ
เฮ้ยเข้าเต็มปาก
เมื่อกี้เราก็ยืนตีตรงนั้นนะฮะเราก็ไม่โดนนะครับ
เออ
เฮ้ยติดสองตัวเลยเบ็ดอะ
เฮ้ยแก้ว
เอ้ ย
สุดยอดครับ
มาว่ะมาว่ะ
มา เดี๋ยวถ่ายรูปให้เพื่อนเบ็ดครับ
ผมรอดแถวแล้วครับผม
ระวังลองเบ็ดด้วย
เนี่ย คนโดนก็จะสั่นๆหน่อยฮะ
สีสันครับกระสูบ
กระสูบขีดนะฮะ
นี่ฮะ สี
กระสูบแห่งคลองชมพูนะครับผม
สีสันโคตรสวย เฮ้ย ไซส์แบบ
ไซส์ใหญ่อ่ะ ไซส์สวยอ่ะ
เดี๋ยวนะครับ เข้าแน่นโอเค เดี๋ยวจะปล่อยครับ
ปล่อยนะครับปล่อยน้องคืนสู่ธรรมชาติ
เนี่ย โคตรสวย ไปแล้ว
ตกมากเลย
อุ้ย ไม่คิดว่าจะเจอตัวขนาดนี้นะ
เออ
ครับตอนนี้ก็ นั่งพักครับผมเวลาก็ประมาณเท่าไหร่นะ
เฮ้ยอย่าทายอายเขา
ไอจะบ้าเลย
4 โมงอีก4 นาที 4 โมง
10 โมง 10 โมงเช้า
จะ 10 โมงเช้าแล้วครับผม ก็โดนไปผมโดนปลากระสูบตัวน้อยไปตัวหนึ่งแล้วก็เพื่อนเบ็ดโดน ไซส์สวยไปอีกหนึ่งตัว
ใช่
ถือว่าทริปนี้ก็
ใช่ไหม
ดีกว่าทริปที่แล้วเยอะเลยครับ
เยอะ
น้ำน้อยแต่ปลานี่หาง่ายกว่า
อ๋อนี่ อันนี้มัน
สวยงามครับผมเดี๋ยวพักอีกสักพักก็จะเดินขึ้นไปข้างบนต่อ
0.6
เสพบรรยากาศด้วยครับตกปลาเสพบรรยากาศ
ฟิชชิ่ง
สุดยอดเลย
อะไร อยากได้ปลาตรงนี้อ่ะ
อาจจะโดนก็ได้
บรรยากาศ
น้ำใสแจ๋ว นี่ฮะ บรรยากาศสวยๆครับผม แล้วมาถูกช่วงด้วยต้นไอ้นี่แม่งกำลังแตกใบอ่อนเต็มเลยสวยเลย สีแบบสวยมากอะ
กลิ่นทั้งสดชื่นจริงๆเลย
ควันไฟ กลิ่นควันไฟ
ปอดเลยพี่อ่ะ
ไฟแม่งทำลายบรรยากาศ ฮันแน่
เหรอ
ฮันแน่
ฮันแน่
ไอ้สัตว์
ทำอะไรนะ
บรรยากาศก็ดีครับ เสียทีมีไฟป่า ไหวไหมเพื่อน
ได้เหรอ
ว่าไงครับโกภูมิอัดข้าวแล้ว
สิวๆไม่มีข้าวที่ถูได้เหรอ
นี่ ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ครับบรรยากาศ อันนี้ก็ เป็นแก่งไปแล้วก็จะมีเป็นวังไปนิดๆหน่อยๆครับผม
ข้าวมันหน่อยเดี๋ยวนี้ข้าวเสร็จป่าน
กระสูบน้อยเลยตัวน้อยเลย
อืมส่งนี้แล้วนะ
ตัวสักปลาต้อยแล้วมั้ง
เดี๋ยว
ไอ้เท่าไอ้ตัวที่มึงได้แหละ ถึงแล้วนั่นแหละ
เฮ้ย ก็ ไซน่ารัก
นี่
เปลี่ยนลื่น
ได้ลื่นแล้วเบ็ดลื่นแล้วเว้ยเบ็ดลื่นแล้ว
ไม่ล้มครับ ที
เดินเดินเดินมานี่แหละ
ลายไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อันนี้แหละตรงมา ตรงลายไหนก็ได้ นี่เป็นไงครับ หนาวดี
หนาวสัสหนาวเหี้ย
ไอเบ็ดเลือกทางมาไม่ถูก ทางไหนก็ได้มึงเดินได้หมดแหละโอ้โห
ไอ้เหี้ย ตอนนั้นน้ำเต็มเลยอะ ปลาก็ตรงนี้ก็น่าจะมีนะ
ตอนนั้นจำได้ไหมที่ว่าเจอตรงเนี้ยปลา
นั่นไงมีเจอไหม
ไม่มีเลยวันเนี้ยเงียบ ไม่ถูกโลกมันมั้ง ไปวงเวิ้งตรงนู้นดีกว่าถ้าจะป๊อปอะ โดนอีกแล้วครับ
ไม่ถึงเลย
โดนอีกแล้วครับกระสูบน้อย ติดไหม
มานี่
เฮ้ยติด คอนติดคอน ติดคอน
ทำเรื่องแล้วครับเสี่ยโจ๊กของเทพ
ตัวแค่
เฮ้ยขอจับปลาหน่อยไม่ได้เลย
โอ้ยังไม่ได้เลย
นี่ฮะปลากระสูบ
อย่าทำสายพันดิพันหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไม่พันไม่พัน
ไม่พันหาตรงไหนวะ
นี่ปลากระสูบไงวะมองไม่เห็น
กระสูบน้อย
ติดเสื้อวะ
เดี๋ยวสายพันโอเค มาเดี๋ยวปลาตาย
นี่ฮะปลากระสูบคลองชมพูสีจะสวยมาก
โอเค
สวยมากเกล็ดสีทอง
นี่ฮะ กระสูบน้อย
จะตีซะหน่อยเลยเฮ้ยเกมมิ่ง
นี่ครับ สวยงามครับตัวน้อย นี่ฮะ
มาแวบเดียวเลย
ไปแล้ว สูบน้อย
พ่อแม่ให้มาแค่เดียว อันนี้ต้องบอกใครว่าบอกไอ้บอสแล้วคนนี้
คนนั้นนะ โดนบ้างไหมครับนะ
ยังครับ
หมายหน้าโดนมากเลยครับ โดนจับอะครับ
ทำที่อะไรผิดแล้วครับ
ว้าว Amazing อะไรเบ็ด อะไรเพื่อน
ใครเขามาหยอดน้ำมันจักรกันที่นี่วะ
เฮ้ยสัตว์ นี่
ลอกมันฝืดขนาดนั้นเลยเหรอ
หลอกไอ้รุ่นนี้มีลำกล้องอะ ไม่รู้เลย
นะ
หลอกไอ้รุ่นนี้มีลำกล้องคันเบ็ดอีกรุ่นเนี้ย โดนแล้วครับ มาอีกแล้วหนึ่ง อีกหนึ่งหน่วย นี่ฮะ
ดูยังโจ๊ก
ยัง
เอาคืนดิ
เดี๋ยวสิ
ทำคลิปได้นะมึงนะ
โอ้โหติดขอเดียวด้วย
ครึ่งชั่วโมงเลยนะ
นี่ครับ เฮ้ยหลุดไปแล้ว เอาดิ้นขึ้นมาทำไม เนี่ย สูบ เห็นไหมครับ สูบน้อยป๊บ ลงน้ำไป
โอ้โหหลุด น่าเป็นปลาเข็มปลาเข็มหลุด
เสียดาย
เดินปลาใบเลย
น่าจะ ปลาเข็มมาตรงนั้นเป็นฝูงเลยนะตามของไอ้เบ็ดแล้ว
ก็ไปปลาเข็ม
โหตัวโคตรใหญ่อะ
ใหญ่ดิ ยังใหญ่อะปลาเข็มอะ
ใหญ่อะเนาะ
ใหญ่ดิ
มันตอดไอ้จ๊อก
มาตามของไอ้ทิศมา
ปลาคูเลยเมื่อกี้ปลาเข็มอะ
โดนอีกแล้วครับ
เฮ้ย เอาวะ
มาแล้วครับเต็มปากครับตัวเนี้ย โอ้
โอ้โห
โอ้
ใสสวย ใสสวยใสสวย
ไม่ยอมไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับ
มานี่ แรงดีว่ะ นี่
โอ้โห
ใหญ่วะ
โอ้โห ระวังเบ็ดระวังเบ็ดระวังเบ็ดหน่อย
เฮ้ย
สีสวยอะ
ไปได้เลยนะเนี่ย
ได้เลยนะเนี่ยตัวเท่าของเบ็ดเลยวะ ว้าว
เหมือนใหญ่กว่า
สวยงามมา
สวยมาก
เพื่อนถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผม เหมือนใหญ่กว่านะใช่ไหมทิศ
ใช่
โอเค ติดแน่นอยู่ครับ ปล่อย ปลากันดีกว่า
เดี๋ยวก็ได้ปลา
นี่ครับ สูบ คิดว่าจะไม่โดนซะแล้ว
ครับกระสูบคลองชมพูนะฮะ
ใกล้ๆหน่อยได้ไหมใกล้ๆไม่จ่อที่ปลาเลย ไปรอดไหม รอดไหมรอดไหมรอด
พักอยู่
อยู่เดี๋ยวก็ไป น้ำดีจะตายตรงเนี้ย โอเค
เหี้ยติดปลาเข็มเหี้ยมันปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ด
เสียนปลาเข็มด้วยเนาะ
กูไม่เห็นว่า กูสีนี้ไม่ชอบ
โอ้โหเหยื่อลงแรง แรงเกิน ไปไหนแล้ววะแกเห็นไหม เมื่อกี้ข้างบนเห็นตัวเลยเหรอ น่าโดนนะตัวนั้นเนาะ แต่ ตี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ภูมิได้ครับ พี่ภูมิโดนครับ เอาแล้วเดี๋ยวหลุด โอ้
มาแล้วครับน้องภูมิ
เดี๋ยว เอา เบ็ดขึ้นก่อน
ในสุด เราก็ตามหา ในสุดเราก็ตามหาจนเจอแล้วฮะ
นี่ฮะ
ปลากระสูบ
ต้นน้ำ
ต้นน้ำชมพูฮะ นี่ฮะ ในสุดก็โดนฮะ โดนแล้ว
ถ่ายรูปไหมเดี๋ยวถ่ายให้โอเค
เอาถ่ายรูปให้หน่อย
โอเคครับ
เดี๋ยวเราทำการปล่อย คืนสู่ธรรมชาติอย่างเร็วฮะ ถ่ายรูปไปแล้ว
หลังน้องไม่โดนน้ำ
ไปแล้ว เนี่ย
คนละตัวคนละตัว
เอา
เอา
แต้มที่สองฮะ
คุยกันปิดกล้องปุ๊บกัดอีกแล้ว
โอ้โหแต้มที่สองี
อะไรเน่ย
อะไรเนี่ยถ่ายรูปไปด้วย โอ้โอ้
โอเคครับ
โอ้ยน้องอย่าดิ้น
ถ่ายรูปกัน
โอ้ย
เฮ้ย อะไรมันจะโหดร้ายปานนั้น กดหยุดถ่ายปุ๊บ ตีอีกไม้เดียวโดนเลย
โอ้ย นี่ฮะ
เมื่อกี้ก็เห็นว่าปล่อยไปแล้วนะ
เดี๋ยวจะปล่อย
ไม่ได้เฟกกันเนี่ย
อันนี้จะปล่อยอีกตัวแล้วนะจะปล่อยอีกตัวแล้ว
<laughs> ที่เดิมเลย
ปล่อยอีกตัวแล้ว
ไปอีกแล้ว
น้องอย่างเร็วฮะ
เบ็ด
แต้มที่สองฮะแต้มที่สองแล้ว
เพื่อนเบ็ดทำอะไรครับ
งมครับ
โอ้ยโทษ
ได้แต้มสองครับผมก็รอบสองแล้ว
แต้มที่สองแล้วนะครับ
โอ้แน่นปัก
ผมว่าไม่รอดว่ะ
กิ่งบนไม่รอดกิ่งล่างอาจจะรอดว่ะ โอ้ย น่าตกปลา โอ้ยหนาวไอ้เหี้ยหนาว
แล้วมาเล่าด้วยว่าเป็นยังไง <laughs>
ตบท้ายด้วย
สรรหาน่ะ
กระสูบน้อยไล่ว่ะตัวเท่าเหยื่อกูเลย
อยู่แล้วโดนแล้วครับ
โดนแล้วครับ
โดนแล้วโดนแล้วโดนไกลเลย
นภูมิโดน
เฮ้ย โดนน้ำพุงเขามามืดว่ะ โดนกระสูบจ้า
ดูนะภูมิครับ
ถูกจ้าเอาอย่าตีสิ หาย
เอาติดเฉย
โอ้ย ต้องลงแล้วล่ะลูกชาย
ตัวเท่าเหยื่อเลย
เดี๋ยวจะเหยื่อหน่อยนึงฮะ เข้า
นี่ฮะ
นี่ฮะโดนแล้ว
ครับโชว์ปลานะครับ
โอ้ยลื่นเอาแชร์โฟโต้ดิ
โอเค
จุ่ม เปิดหน้าล็อกให้หน่อย
ปล่อยฮะ
การปล่อย
น่ารัก ไซส์เป็นคนน่ารักเลย
ไปแล้ว เย้แต้มที่3แล้วครับผม
ว้า มาว่ะ ขยันตีขยันก็โดนนะเพื่อน แต่เพื่อนเบ็ดแย่แล้ว เดินหมดวันละ แต่ก็อีกสักพักก็จะได้เวลากลับละ
ได้เวลากลับแล้ว
ต้องโดนใหม่วะ นี่ไงอยู่ละ
นั่นน้องโจ๊กโดนแล้วครับตัวใหญ่น้องโจ๊กโดนไซส์สวยไซส์สวยไหม
ตัวน้อยน้อยน้อย
สวยไหม
น้อยน้อยไม่ใหญ่เท่าไหร่ ติดต่อเมื่อกี้ เฮ้ยไม่สู้เลยวะ
โอ้โห
อ๋อติดแบบสู้ไม่ได้
โอ้โหติดใต้
เฮ้ยมีตัวนึงตรงเนี้ย
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ยใต้หินตรงเนี้ย โอเคครับ ผมว่าปิดเบรกแน่นไปหน่อยวะ โอ้โหแรงดีครับ
โอ้โหเอารีบขึ้นรีบขึ้นเดี๋ยวน้องจะช้ำ นี่ฮะแต้มที่5ของ น้องโจ๊กมาแล้ว ว้าว
ว้าว
ด้านนี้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 เข้ากล้องหน่อยเข้าเฟรมหน่อย
นี่ครับ ฮะ
นี่ฮะแต้ม
กระสุนน้อย
มาแล้วอาจารย์
นี่ฮะ นี่ครับเพื่อนๆ
ใสสวยฮะเดี๋ยวเราก็ตามหา
เดี๋ยวปลดปล่อยเลยครับ
เราก็ตามหาเราต่อไปฮะ รู้สึกว่า
ปล่อยเลยครับ ปั๊ม เดี๋ยวสุดยอด น้าภูมิโดนอีกแล้ว
โอ้ใสสวย
กระสูบน้อย
ใสสวยอีกแล้วครับผม
ว้าว
ว้าว นี่ฮะ
ต้นน้ำกระสูบต้นน้ำครับ
ต้นน้ำก็สูบต้นน้ำอะ
เฮ้ยเล่นปลาเลยเนี่ยติดหินอยู่เห็นไหม
ใบไม้ใบไม้
โอเค
ใบสวยใบสวย แล้วก็ทำการปล่อยเลยฮะ
มาเจอตอนเย็นๆอย่างนี้วะหมายอะ ครับตอนนี้ก็ เริ่มเย็นแล้วครับจะ4 โมงเย็นแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่กลางป่ากลางเขากันเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับไปที่รถแล้วก็กลับบ้านกันครับผม แต่ตอนนี้ก็กำลังขมักเขม้นก่อนกลับครับ เพื่อนเบ็ดกับนภูมิกำลังขมักเขม้นอยู่ ได้กันคนละ หลายตัวอยู่ครับพอได้สนุกครับวันนี้ ตกปลาต้นน้ำ ยังไม่เจอปลาพวงครับเขาว่ามีปลาพวงแต่ว่าต้องเข้าไปลึกยิ่งกว่านี้อีกก็ วันนี้มันหมดเวลาซะก่อนครับผม นี่ก็เดินหลายโลแล้วเนาะ เดินเท้าอย่างเดียวด้วย เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ สายคุยไม่ลุยนาน แล้วเจอกันครับ